และวัตถุดิบสำหรับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือ น้ำผลไม้เข้มข้น ประกอบไปด้วยน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น น้ำลิ้นจี่เข้มข้น น้ำเสาวรสเข้มข้น น้ำพันช์เข้มข้น และน้ำเก๊กฮวยเข้มข้น ในโจทย์ขนมอบหรือ Pastry เอาเลย cuisine
เริ่มต้นแล้วครับ รอบ one on one แบบตัวต่อตัว
โอ้โห เลือกไม่ถูก
มีหลายอย่างมากเลยนะแล้ววันนี้เป็นสวนมาเลย
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
สำหรับวัตถุดิบในรอบ One on One Battle ของเราในวันนี้ก็คือน้ำผลไม้เข้มข้นตราดอยคำโปรเฟชชั่นอลประกอบไปด้วยน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น
อ่า ครับ
น้ำลิ้นจี่เข้มข้น น้ำเสาวรสเข้มข้น
เออ
น้ำพันช์เข้มข้น และน้ำเก๊กฮวยเข้มข้น ในโจทย์ Pastry หรือขนมอบ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งน้ำผลไม้เข้มข้นตราดอยคำโปรเฟชชั่นอลได้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี รสเข้มข้นเต็มรสชาติ หอมกลิ่นผลไม้โดดเด่น ชงง่ายเพิ่มโอกาสทำกำไรให้ทุกเมนูพิเศษ
อ่า
มีให้เลือกหลากหลายขนาดนะครับทั้งแบบขวดขนาด
อืม
เจ็ดร้อย มิลลิลิตร และแบบแกลลอนขนาด สอง ลิตร และ ห้า ลิตรครับ
อ่าเยี่ยมเลยครับต้องบอกว่ามีหลากหลายแบบด้วยนะครับใช่
ครับ
นอกเหนือจากน้ำผลไม้เข้มข้นนะคะ ยังมีอีก สอง ส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือ spread แล้วก็ filling นะคะ
อ่า
ซึ่งเหมาะกับโจทย์ของเราในวันนี้มาก ๆ นั่นก็คือ pastry หรือว่าขนมอบนั่นเองในส่วนของ
ครับ
spread เนี่ยมีทั้งหมด สาม รสด้วยกันค่ะ spread strawberry spread berry รวม
อืม
spread ส้มค่ะ
ค่ะ
filling นะคะก็จะมี สอง รสชาติด้วยกันเป็น filling strawberry filling berry รวมนั่นเองค่ะใครที่เป็นเชฟหรือว่าเปิดร้านอันเนี้ยเหมาะมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยที่
อืม
Facebook Official Fanpage ดอยคำหรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม สาม สี่ สี่ ค่ะ
ถูกต้องครับเชฟผู้ท้าชิงมีอะไรบ้างครับ
ครับ พิสตาชิโอมีไข่สองฟอง
นมผงกระเจี๊ยบใช่ไหมฮะ
แล้วก็มี white chocolate นะครับ
white chocolate นะครับ
คุณตาครับวัตถุดิบที่เชฟผู้ท้าชิงช้อปปิ้งออกมาก็จะมีดังต่อไปนี้แป้งอเนกประสงค์เนยน้ำตาลเกลือไข่ไก่ผงวุ้น
ครับ
white chocolate ถั่วพิสตาชิโอสตรอเบอรี่วานิลาวิปปิ้งครีมบลูเบอรี่สดราสเบอร์รี่ผงนมสดและผงกระเจี๊ยบละครับ
อ้า
อ่า
วอันนี้ชัดเจนนะ
มันอาจจะเป็นท็อปปิ้งหรือ
ครับ
glaze อะไรก็ได้ฮะ
ครับ
มาดูกันดีกว่าตะกร้าเชฟกระทะเหล็กมีอะไรบ้างครับ
ทำไมมีใบโหระพาด้วย
น้ำตาลนะครับนี่ pine nut นะฮะ
เหมือนข้าวโอ๊ตนะอันนี้
มันก็ได้สองอย่างแล้วครับมันก็บอกยาก
ครับ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กช้อปปิ้งออกมามีดังต่อไปนี้นะครับไข่ไก่น้ำตาลเนยแป้งข้าวโพดเจลาตินแป้งอเนกประสงค์แป้งขนมปังถั่ว
ครับ
pine nut ใบเบซิลแล้วก็เลมอนล่ะครับ
อ่าเหมือน pine nut จริงๆนะฮะ
อ๋อ
อาจจะเป็นไอติมไหม
ใบโหระพา <laughs> ทำอะไรครับ
ทำอะไรอะใบโหระพา
เออ
งงไปเลย
กับไพนะ
เอามาเป็นซอสเหรอเป็นไอ
ครับเชฟผู้ท้าชิง
เร็วมากครับแป๊บเดียว
โอ้โห นี่ทำงานเร็วมาก
รวดเร็วมาก
แป๊บเดียวนี่คือซอสเสร็จแล้วเลยอ่ะ
ต้องใช้สเปรย์ด้วยไหมฮะ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้น้ำเสาวรสเข้มข้นดอยคำนะฮะใส่น้ำตาลแล้วก็ผงวุ้นมาต้มเข้ากันนะครับผมไปสอบถามมาเขาเทใส่พิมพ์แล้วก็พักไว้ให้เซ็ตตัวแล้วจะนำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กเพื่อจะเป็นเจลลี่น้ำเสาวรสเข้มข้นละครับ
ครับ อ๋อครับ อ่า
อ๋อ
ใส่ผงวุ้นเข้าไปนี่เองนะ
ใช่
ค่ะ
มันเลยทำให้เกิดความหนืดแล้วก็ต้องการให้มันเซ็ตตัว
ครับ
ความเข้มข้น
เอาไปทำแล้วแช่ไว้ก่อน
เหมือนเสร็จแล้วหนึ่งองค์ประกอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กบ้างนะครับตอนนี้คือก็ต้องแบบว่าแข่งกับเวลาพอสมควรเลย
นี่คือเสาวรสเหมือนกันไหมครับ
มีการเติมน้ำตาลลงไปเพิ่ม
เดาว่านะครับ
ใช่แล้วครับคุณตั๊กครับและนี่คือน้ำเสาวรสเข้มข้นนะครับของเชฟกระทะเหล็กที่เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลแต่ว่าเชฟกระทะเหล็กจะเอาไปทำอะไรต่อไปติดตามนะ
ครับ
อ๋
ครับ
อ๋อ
อ
ต้องบอกเลยว่าน้ำผลไม้เข้มข้นตรา
หอมมาก
ครับ
ดอยคำนั้นเนี่ยเขาผลิตจากตัวผลไม้สดเลยจริงๆนะครับ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
กลิ่นนี้มันตลบอบอวนทั้งสตูดิโอเลยวันนี้
นะ ได้นั้นใช่เลย
โอ้
แต่อันนี้มันจะเป็น
ยากนั่น
mille-feuille หรืออะไรครับอันนี้
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นอะไรครับ
เหมือน shortbread เหมือนคุกกี้ เหมือนแป้งพาย
จะปิดอบหรือไงฮะ
คุณตาครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้แป้งอเนกประสงค์น้ำตาลเกลือเนยวานิลาแล้วก็ผงกระเจี๊ยบรวมไปถึงไข่ไก่แล้วก็น้ำเสาวรสเข้มข้นผสมให้เข้ากันเพื่อจะเป็นแป้งคุกกี้รสเสาวรสและที่เราเห็นครับจะเป็นวิธีการอบคุกกี้ของเขาโดยเขาจะขึ้นรูปคุกกี้ให้เป็นทรงกลมก่อนหลังจากนั้นกดให้แบนนะครับแล้วก็
ครับ
on top ด้วยราสเบอร์รี่อบรอบแรกประมาณหกนาทีแล้วจะนำอบรอบสองอีกประมาณหกนาทีเป็นลูกผสมระหว่างคุกกี้กับพิซซ่านะครับเชฟก็เลยต้องกดเป็นทรงกลมแบนนะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของคนฝรั่งเศสโดยเนื้อสัมผัสจะเป็น
อ่า อ๋อ
soft คุกกี้ตรงกลางแล้วก็รอบนอกจะกรอบรับรองว่าเมนูนี้อร่อยเต็มปากเต็มคำแน่นอนละครับ
เอาละครับเอาเมนูแบบกำลังติดเป็นกระแสที่ฝรั่งเศสด้วย
โอ้
ค่ะ
น่าสนใจมากๆน้ำสับปะรดอีกไหม
ใช่ค่ะ น้ำสับปะรดแน่นอนค่ะ
คุณมาตีครับถูกต้องแล้วครับเชฟกระทะเหล็กกำลังทำน้ำเสาวรสเข้มข้นแล้วก็น้ำลิ้นจี่เข้มข้นของดอยคำเขาจะทำเป็น
ครับ
mixed fruit jelly นะครับโดยการใส่เจลาตินลงไปแล้วก็คนจนละลายแล้วทิ้งไว้ให้เซตตัวเพื่อเป็นเจลลี่เสาวรสและลิ้นจี่ในเมนูมัชเมลโล่ทุ่งเบอร์รี่นะครับ
โอ
อ่าใช้ผงวุ้นนะครับ
พักล้งของวุ้น
ครับ
เริ่มเดือดแล้วนะครับ
รู้สึกว่าจะมีการตรวจอุณหภูมิด้วย
อ๋อเมอแรงกับน้ำผลไม้ครับ
คุณตาครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กตีไข่ขาวกับน้ำเชื่อมที่มีส่วนผสมของน้ำเสาวรสเข้มข้นตีจนตั้งยอดแล้วก็จะนำไปอบเพื่อทำเป็นมัชเมลโล่เสาวรสในเมนูมัชเมลโล่ทุ่งเบอร์รี่นะครับ
ครับ อ่า
อ๋อก็อาจจะทำแบบอิตาเลียนมาแรงก็คือเป็นน้ำเชื่อมน้ำร้อนเมื่อกี้เรียกว่าต้มแล้ว
ใช่ฮะ
อา
อ่านี่ทางด้านฝั่ง
ไหนมัน
อา
จ้าชิงนะครับ
เอ้าอันนี้เป็นอะไรครับ
ดูเหมือนว่าเป็นสาวรสเจลลี่
เซตตัวแล้วครับ
ของเขาที่เขาตั้งใจแล้วก็เขาตัดทริมออกเหรอ
ครับแล้วเอาไปใช้ไหมครับ
เซ็ตตัวเร็วนะ
ค่ะ
หนึ่งแล้วก็ตัวนี้ได้หรือยังเอ่ยสำหรับตัว cookie dough เขาแค่ยังรอเวลาอยู่ยัง
ยัง นี่ไงนี่ไง
อา
ไม่ได้ที่ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะสามารถใช้เวลาที่เหลือเนี่ยทำองค์ประกอบต่างๆอย่างที่เขาตั้งใจได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
อา
เมื่อกี้เชฟกระทะเหล็กบอกว่าอยากทำเหมือนตอนสมัยเด็กๆเหมือนกัน
อ
ใช่ก็เชฟบอก
ครับ
า
ว่าก็เล่นเป็นประจำเลยสมัยเล่นขาย
เท
ใช่
ของ
ด้วยผสมนี่
ครับ
พอโตมาไม่ได้เล่นขายของแล้วขายของจริงๆ
อ่าฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
โอ้น่าสนใจมากนะครับจริง
อ่าอันนี้เอามาทำอะไรฮะมันตัดยาวๆเป็นเส้นๆ
น่าจะให้กินด้วย
อาจจะวางบนพิซซาครับ
ทำเป็นแต่งพิซซ่าอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้เนี่ยมันจะน่าเป็นตัวที่ช่วยเสริมรสเพราะว่าอันนี้เขาจะเลือกใช้น้ำเสาวรสเข้มข้นเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นตัวพอรสชาติอื่นได้ด้วยบ้างอ่านี
อ่า นั่นสิอ่า
่
สุดยอด
แต่
ตัวคุกกี้ดีเลยอ่ะ
เออ White Choc Melt White Choc
น่ารัก
ไวท์ช็อก melt เป็นแบบชีสนะฮะ
Melt
ไทยมอสซาเรลล่า
ไข่มอสซาเรลล่า
โอ้โห
นะ
แล้วตัดเป็นชิ้นแล้วเลย
เข้าท่ามาก
แสดงว่าอาจจะมีพิซซ่าหลายหน้าถูกไหม
ถ้าเกิดให้สมบูรณ์
อา
ฮะ
เขาตั้งใจที่จะทำเป็น mixed berry มากกว่านะแต่หน้าฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
อ่า นำส่วนที่เป็นเบอร์รี่
ซึ่งเชฟกระทะเหล็กอันเนี้ยใช้สองอย่างคือใช้ทั้งเจลาตินและผงวุ้น
นะ
ค่ะ
ซึ่งต่างกันฝั่งผู้ท้าชิงนั้นเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้แต่เจลาตินอย่างเดียวนะ
ครับคือตอนนี้บอกเชฟกระทะเหล็กมีถึงห้าองค์ประกอบนะครับ
ใช่มือแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
เออ
ครับเชฟกระทะเหล็กครับ
สวยอ่ะ
อันนี้สวยจริง
เอออันนี้สวย
อาจจะติดแต่ไม่เป็นไรครับก็ยังสวยอยู่ดี
ได้อยู่ ๆ
มันมันร้อนอยู่ไงมันยังไม่มันยังไม่เซ็ต
อ๋อมันยังไม่ทันเย็นนะฮะ
อันนี้ถือว่าพอจัดจานเสร็จเนี่ยอุณหภูมิน่าจะลงตัวพอดี
โอ้อันนี้สวยเลยครับ
ค่ะ
ครับ
สวยครับสวยอันนี้สวย
อันนี้สวยนะบีบสวยเลย
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเชฟผู้ท้าชิง
โอ๊ยดูดีอะ
โอ้ย
สวยงาม
อันนี้น่ากินแล้ว white chocolate แบบว่ากำลัง melt ด้วย
เออ
ดูน่ากินนะ
แล้วเรามองว่าน่าจะอร่อยเลยนะอันเนี้ย
เฮ้ย เข้าท่ามาก
ความหวานเนี่ยมาจาก white chocolate มีความกรุบกรอบจากตัวพิตาชิโอแล้วก็มีความเปรี้ยวอมหวานจากผลไม้สดทั้งหลาย
ครับ แล้วเกรดด้วย
white choc อันนี้สวยเลยนะ
อ่ามาแล้วครับจัดทรงเรียบร้อยเป็นลักบี้เลย
ครับ
อ๋อ นี่ไงที่ถามว่าเอาใบ Basil มาทำอะไร
ใส่ลงไปในโหระพา
คุณตั๊กครับเชฟกระทะเหล็กนะครับได้ต้มน้ำสตรอเบอรี่น้ำลิ้นจี่แล้วก็น้ำเสาวรสเข้มข้นของดอยคำหลังจากนั้นนะครับนำไปใส่ในเครื่องทำไอศครีมแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปด้วยปั่นทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวนะครับเพื่อทำเป็นซอเบต์ผลไม้รวมเดี๋ยวจะเสิร์ฟไปพร้อมกับพับโลวาในเมนูมัชเมลโล่ทุ่งเบอร์รี่ละครับ
ครับ
อ๋อ
โอ้ โหระพามันตัดกับความเปรี้ยวได้ดีเหมือนมะเขือเทศ
ผมมองว่ามันเป็น
มองเป็นของคาว
เชฟผู้ท้าชิงเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วยกมือเรียบร้อย
เชฟกระทะที่บอกเสร็จแล้ว
แล้วก็ดูสีหน้า
ยิ้มแย้มเลยฮะ
พึงพอใจดูพึงพอใจ
อันนี้ดูเหมือนว่าพึงพอใจแล้วก็ดูเหมือนว่าได้อย่างที่ตั้งใจ
เอ อ ไม่เหมือนรอบแรกเลยฮะรอบสองนี่ดูยิ้มแย้มนาทีแล้วนะ
อา
วินาที
ถอยหลัง
โอ๊ยเยลลี่
เก้า
เก้า
ไหม เยลลี่ไหม
แปด
แปด
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เจ็ด
โอ๊ย
ก็ได้นะ
หก
เยลลี่เยลลี่
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งและหมด
เออ
โอ
เวลา
้
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.